AIS Group Privilege ให้คุณรับสิทธิ์ส่วนลดเพิ่ม1สิทธิ์เพียงรวมกลุ่ม ถ้าคุณและเพื่อนของคุณชอบดูหนังเพียง 120 บาท 2 ที่นั่งต่อเดือน หากชอบกินรับฟรีเครื่องดื่ม 1 แก้วที่สนามบิน และส่วนลดจากร้านอาหารมากมาย หรือชอบช้อปปิ้ง รับฟรีคูปองส่วนลด 15-50% สัมผัสประสบการณ์ส่วนลด Serenade ได้ง่ายๆ เพียงรวมกลุ่มกันสูงสุด 3 คน และมียอดใช้บริการรวมกัน 900 บาทขึ้นไป ขั้นตอนง่ายๆ ในการเชิญเพื่อนร่วมกลุ่มค่ะ กดดอกจัน 543 ดอกจัน ตามด้วยเบอร์ของเพื่อนสี่เหลี่ยมโทรออกฟรี บอกเพื่อนให้ตอบรับการรวมกลุ่มเมื่อได้รับ SMS กดดอกจัน 543 ดอกจัน 1 สี่เหลี่ยมโทรออกฟรี เพียงเท่านี้กลุ่มของคุณก็สามารถเพลิดเพลินกับส่วนลดสุดคุ้มแบบ Serenade ได้เลย ตรวจสอบสิทธิพิเศษเพิ่มเติมได้ที่ www.ais.co.th/privilege ค่ะ